โดมกัจจังรักรีเทิร์น เจงบิ๊กแอสรับจีบนัทนัชชา สองนักร้องคุณภาพเบนชลาทิศมิ้นท์มาริวัน ร่วมโชว์บนเวที Nine Entertain Award เกาะติดผลรางวัล Asian Film Award ส่งตรงจากฮ่องกง สนับสนุนข่าวบันเทิงโดย เครื่องสำอางชีเน่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะคะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับเราสองคนแล้วนะคะฝนกับพัตโตะมาเจอคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ
ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
มาพร้อมกับอัปเดตเรื่องราวบันเทิงนะครับ ทั้งไทยและต่างประเทศแบบครบทุกรสสดทุกประเด็นร้อนนะครับดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวนะครับ
ค่ะ มาเริ่มต้นวันนี้กันด้วยความ Seed กันหน่อยดีกว่านี่กับงานประกาศผลรางวัลทางดนตรี
ครับผม
Seed Award ครั้งที่ แปด ค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็มีทัพนักร้องพาเหรดไปร่วมงานกันครับข้าง ใครได้รางวัลอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างไปชมกันครับ
เหล่าศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยตบเท้าเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัลทางดนตรีสุดยิ่งใหญ่ Seed Awards ครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันสิบสอง ในคอนเซปต์เพลงกันอย่างแน่นสตูดิโอเซ็นเตอร์พอยต์ซอยลาซาเลยทีเดียวค่ะ โดยหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ประเดิมขึ้นรับรางวัลแรก คือรางวัลศิลปินหน้าใหม่สุด Seed ประจำปี ขณะที่คู่จิ้นของหนุ่มแกงส้มอย่างฮั่นอิสริยะ ก็ขึ้นรับรางวัลศิลปินยอดนิยมสุด Seed ประจำปีไปครองค่ะ
เป็นอะไรที่ดีใจมากๆ แล้วก็ ใช่รางวัลแรก
ครับผมก็ถ้าสำหรับ
ใช่ไหมฮะ
Seed เนี่ยก็รางวัลแรกครับผมก็เหมือนกันไม่ต่างกัน เพราะว่าเราก็ฟังแบบ ฟังคลื่น Seed มาตลอดแล้วก็ก็ไม่คิดนะว่าวันหนึ่งเนี่ยจะแบบจะมารับรางวัลเองมารับรางวัลของเขา
ใช่ จะมารับรางวัลของเขาอะเออ
ส่วนรางวัลเล็กโซซีดได้แก่วงเก้าอี้ไม้ค่ะ ขณะที่หนุ่มๆวงไม้ก็กอดคอกันขึ้นรับรางวัลศิลปินคู่และกลุ่มยอดเยี่ยมสุด Seed ส่วนรางวัลศิลปินชายและหญิงยอดเยี่ยมสุด Seed นะคะ ตกเป็นของกริซซี่คาเฟ่และสาวเซอร์ปามมี่ค่ะ
เซอร์ไพรส์ค่ะดีใจมาก เพราะว่านี่เป็นปีที่สองที่มี่ได้รับค่ะจาก Seed ค่ะแน่นอนก็เป็นกำลังใจที่ดีของมี่ เพราะว่ามี่ก็ นานๆมี่จะ เหมือนกว่าจะทำอัลบั้มออกมาแต่ละครั้งก็ใช้เวลานานค่ะ
ขอบคุณจริงๆ เราไม่เคยคิดว่าเราสามารถที่จะมีแบบวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อกันด้วยรางวัลศิลปินโชว์ยอดเยี่ยมสุด Seed นะคะ ได้แก่วง Paradox ก่อนจะถึงคิวของสองสาวเสียงดีนิวจิ๋วที่สร้างกระแสเพลงไม่รักไม่ต้องจนดังไปทั่วเมือง แล้วก็ได้รับรางวัลเพลงยอดนิยมสุด Seed ไปครองค่ะ และกระแสกังนัมสไตล์ที่เต้นกันได้ทั่วโลกก็ส่งผลให้เจ้าของท่าเต้นควบม้าสายคว้ารางวัลศิลปินเอเชียนยอดนิยมสุด Seed ประจำปีค่ะ ส่วนห้าหนุ่ม One Direction ก็ได้รับรางวัลศิลปินต่างประเทศยอดนิยมสุด Seed ประจำปีด้วยเช่นกัน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการมอบรางวัลพิเศษ Seed Hall of Fame ให้กับเจ้าพ่อเพลงรัก บอยโกสิยพงษ์ผู้ที่สร้างสรรค์บทเพลงรัก ทั้งยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและสร้างชื่อให้กับศิลปินมาแล้วมากมายค่ะ
ส่วนนักร้องที่มีข่าวนะคะ ก็มาเคลียร์ข่าวกันด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ๋ง Big Ass ค่ะ ก็เปิดอกยอมรับว่ากำลังจีบแนทนัชชาอยู่ค่ะ
และอีกคนหนึ่งคือโดมปกรณ์ลำนะครับ ซึ่งคนนี้กลับมาหวานกับกัจจังอีกครั้งแล้วครับ
Confirm ว่า return รักกันอีกรอบแล้วล่ะค่ะหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำหลังตามง้อหวานใจวัยอ้อกัจจังจิรันธนินจนฝ่ายหญิงใจอ่อนยอมกลับมา love love กันอีกครั้งค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ถือโอกาสเปิดใจกลางงาน Seed Awrad ครั้งที่ แปด ว่าการกลับมาคบกันครั้งนี้นะคะต่างก็ต้องปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นอีกหลายเท่าเลยละค่ะ
คือพยายามไม่ไม่ไม่ผูกมัดอะไรตัวเองมากเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดตัวเองทำไม่ได้ก็เดี๋ยวจะใช่ไหมครับเหมือนกันผมว่าผมทำดีที่สุดน้องก็ทำดีที่สุดถ้าได้ยังเท่าไหนก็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 เท่านั้น ครั้งนี้ผมว่าเราปรับความเข้าใจกันมากขึ้นเยอะถ้าสมมุติว่ามันมีอันที่ต้องกลายเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยนะครับก็คงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
อีกคนที่ดูท่าว่าจะ enjoy กับหญ้าอ่อนไม่แพ้กันนะคะก็คือหนุ่มเจ๋งเดชานักร้องนำคนใหม่ของวง Big Ass ค่ะที่ออกมายืดอกแมนๆว่ากำลังศึกษาดูใจสาวแนทณัชชาลูกสาวสุดหวงของนักดนตรีรุ่นใหญ่แหลมมอริสันค่ะ
เราก็ยอมรับว่าคือเราก็คุยกันเราก็สนิทกันประมาณหนึ่งแล้วก็เออเราก็ดูกันไปครับหลายคนอาจจะมองว่าน้องเขาเด็กแต่ความจริงคือบางมุมเขาก็ทำงานแล้วผมว่าเขาก็โตโตกว่าผมเป็นบางมุมเหมือนกัน
ครับห่างกันกี่ปี
ก็น่าจะเกือบเกือบสิบปีครับครับ
กลัวว่าแบบวัยจะมีอุปสรรคเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืมผมว่าเรื่องอายุไม่ค่อยเกี่ยวนะเพราะว่าที่คุยกันอยู่ตอนนี้ผมว่าไม่ได้คุยกันเรื่องอะไรอนาคตข้างหน้าอะไรกันเยอะเลย
ส่วนคนที่หงอยสุดๆช่วงนี้นะคะคงหนีไม่พ้นหนุ่มเป้อารักษ์ค่ะที่ความหล่อไม่ช่วยอะไรเพราะไม่มีสาวคนไหนเข้ามาเติมความหวานให้หัวใจกระชุ่มกระชวยเลยละค่ะ
ไม่เจอเลยครับผมแล้วก็เราก็ไม่ได้โฟกัสกับมันมากด้วยครับเราก็พยายามโฟกัสกับเรื่องงานที่ต้องทำทุกวันมากกว่าครับผมชอบหลายแบบครับแล้วก็แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีเสน่ห์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนี่ตอบแบบพระเอก
แต่หัวใจว่างเปล่าอย่างหนุ่มเป้ก็ดูท่าว่าจะดีกว่ามีรักซ้อนซ่อนเงื่อนแบบนักร้องสาวลุลากัญญารัตน์นะคะเพราะเธอยังถูกจอไม่ถามเรื่องเป็นมือที่สามไม่หยุดจนเจ้าตัวอ่อนใจกลัวสื่อและแฟนเพลงจะสนใจข่าวเช้ามากกว่าผลงานซะแล้วค่ะ
เรายังอยู่ที่วงการเพลงนะคะกับการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งของนักร้องเก่าค่าย อาร์ เอส ค่ะงานนี้เฮียฮอตจัดให้
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ประจำปีนะครับมีใครขึ้นเวทีบ้างไปชมกันครับ
ถูกใจแฟนคลับรุ่นใหญ่ไปตามๆกันค่ะเมื่อฮีฮอสุรชัยสั่งยกทัพเหล่านักร้องซุปตายุค เก้าสิบ นำทีมโดยแรปเตอร์ลิฟกับออยอนันต์อันวาเต๋าสมชายเจมส์เรืองศักดิ์ทัศน์ณตะกั่วทุ่งบอยสเกลและบาสูมาระเบิดความมันใน อาร์ เอส Meeting Concert Return สองพันสิบสาม ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
เรื่องเต้นก็สังขารเราเอ้ยไม่ใช่ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับเพราะว่าเราตอนนี้เรากำลังซุ่ม ทำอะไรที่พิเศษมากๆนะที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับบาซู วันนี้สิบห้าปีแล้วนะเราเราไม่เคยทำอะไรที่มันมันแบบว่าตื่นเต้นขนาดนี้คือคอนเสิร์ตเนี้ยทุกคนที่ไปจะได้เห็นอะไรที่แบบสุดยอดนะฮะ
อยากจะให้ทุกคนนะครับกลับมา เขาเรียกว่าเรียกความประทับใจเก่าๆนะครับที่เราได้เคยสัมผัสกันเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ดึงความรู้สึกนั้นกลับมานะครับกลับมาสร้างความสนุกความทรงจำแล้วก็ความมันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
confirm ว่าจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใครแบบนี้แฟนคลับทั้งหลายก็เตรียมฟิตร่างกายและรองเท้าผ้าใบเอาไว้ dance ให้กระจายกันไปเลยค่ะ
เห็นแบบนี้แล้ววัยรุ่นยุค เก้าสิบ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะอ่ะต่อไปไปที่พี่ชานะคะ
ครับผม
มาชาวัฒนพานิชค่ะกำลังมีข่าวดีมาบอกนะคะ ลูกชายกำลังจะบวชค่ะ
ผันตัวมาทำธุรกิจความงามอีกรายแล้วนะคะ ไม้สาวพราวเสน่ห์มาชาวัฒนพานิชที่แม้จะไม่ยอมเผยว่าควักกระเป๋ารวมหุ้นไปเท่าไหร่ แต่เจ้าตัวก็มั่นใจว่าคลินิกนี้จะเป็นทางเลือกใหม่ให้สาวๆ ที่รักสวยรักงามอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะมาชาก็ยังเปิดใจถึงข่าว return รักกับร็อกเกอร์มือขวาอัมพลลำพูน หลังจากช่วงนี้เจ้าตัวขยันโพสต์รูปครอบครัว สาม คนพ่อแม่ลูกในอินสตาแกรมถี่ยิบซะเหลือเกินค่ะ
ใครจะไปโหยอาหาอดีตได้คะเพราะว่ามันมันไม่มีวันที่จะกลับมาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามองกลับไปแล้วเราสุขใจเท่านั้นเอง มันผ่านไปแล้วอะค่ะตอนนี้มันเป็นเพื่อนกันไปแล้วมันมันไม่ใช่อารมณ์นั้นแล้วอะค่ะ
ส่วนที่ไม่ค่อยได้เห็นลูกชายสุดที่รักกายนวพลมีงานละครเหมือนเก่า ทั้งๆที่ยังเหลือสัญญากับวิกหมอชิตอีกกว่า สอง ปี ก็เป็นเพราะตอนนี้หนุ่มกายทุ่มเทเวลาให้กับการเรียน แถมยังมีแผนจะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อีกด้วยละค่ะ
เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะบวชแล้วเขาก็บอกว่าเอออยากจะบวชให้พ่อให้แม่สักครั้งหนึ่งแต่กายก็ยังไม่เคยมีช่องว่างเลย คือฉันก็เข้าใจเพราะว่าพอเขาเสร็จหนังหนังแล้วเขาก็มีเขาจริงๆแล้วเขาก็มีโชว์ตัวมีทำแบบหนังสั้นมีอะไรอยู่ตลอดนะคะก็มันก็แบบแล้วก็มีเรียนด้วย มันก็จุ้งจิ้ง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 อย่างเงี้ยเหมือนแมงวันแมงหวี่ตอบไม่ถูก
หนุ่มกายจะหวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงหรือไม่นะคะ คุณแม่ชาเองก็ยังบอกไม่ได้ เพราะปล่อยให้ลูกชายตัดสินใจเองค่ะ
ช่วงหน้านะคะจะพาไปดูความพร้อมงานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Award กันค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะครับไปเยี่ยมอาการป่วยของโฉมฉายฉัตรวิไลกันก่อนครับรวมถึงข่าวอื่นๆด้วยกับรวมฮิต
ติดข่าวค่ะ
ดารารุ่นใหญ่โฉมฉายฉัตรวิไลวัย หกสิบสาม ปี ป่วยด้วยโรคบ้านหมุน แพทย์ก็เลยสั่งพักนาน สามถึงหก เดือน สาเหตุเนื่องจากพักผ่อนน้อยและเคลื่อนไหวตัวเร็วเกินไป เป็นเหตุทำให้ต้องยกเลิกการแสดงละครเวทีเรื่องอลหม่านบ้านพ่อแผน ที่ตกปากรับคำไว้กับพ่ออีฟสุประวัติไว้ งานนี้แม้เจ้าตัวจะบ่นเสียดายที่ไม่ได้ร่วมแสดง แต่แม่แอดก็รับปากว่าจะดูแลตัวเองให้ดี แถมยังการันตีไม่พลาดมาร่วมงาน Nine Entertain Award สองพันสิบสาม เพื่อลุ้นรางวัลที่ตัวเองเข้าชิงสาขานักแสดงหญิงแห่งปีแน่นอนค่ะ ชักจะยังไงยังไงซะแล้วนะคะสำหรับหัวใจของหนุ่มอ้วนรังสิตที่แววว่าตอนนี้ได้สาวสวยเสียงดีแจมเนโกะจัมซึ่งเพิ่งถอยห่างกับอดีตแฟนหนุ่มโจวัฒนพรอดีตนักร้องวงโจป๊อปมาช่วยดามใจส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรต้องให้ฝ่ายหญิงเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกเดินทางเก่าหันกลับไปคบหนุ่มโจหรือเลือกทางเดินใหม่คบหนุ่มอ้วนรังสิตที่บ่นคิดถึงสาวแจมผ่านอินสตาแกรมแบบไม่แคร์สื่อเลยล่ะค่ะ หลังเคยทำแจ็คพอตแตกคว้าเงินแสนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ล่าสุดดีเจโป้งณัฐพงศ์ก็ขอลงสนามแข่งขันกับตลกดังสุเทพศรีใสพร้อมประกาศจะกลับมาล่ารางวัลใหญ่อีกครั้งในรายการมาตามนัดรีเทิร์นส่วนจะสามารถทำแจ็คพอตแตกได้อย่างที่ตั้งใจหรือไม่ รอลุ้นกันได้ในรายการมาตามนัดรีเทิร์น หกโมงเย็นวันนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ